อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ เจอกับครูไกด์อีกแล้วนะคะ เด็กๆทำอะไรกันอยู่นะทำงานที่คุณครูให้ไปกันหรือยัง ถ้ายังไม่ทำงั้นมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ งานแรกที่ครูให้ไปใช่ไหมคะ ก็คือหน้านี้ เด็กๆทำหรือยังนะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทำเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ อ่าตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนภาพเด็กที่แสดงหน้าตาต่างๆนะคะ ก็คือหน้ายิ้มมีกี่คน หน้าร้องไห้มีกี่คนนะคะ เด็กๆก็มานับเลย ภาพแรกก็คือหน้ายิ้มก่อนนะคะ นับเลยค่ะหนึ่ง สอง สามก็เขียนเลขสามยึก ใช่แล้วค่ะยึกยัก ค่ะ หน้าต่อไปใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นภาพร้องไห้ไหมคะ เด็กๆก็มาดูเลยว่าคนที่กำลังยืนร้องไห้อยู่มีกี่คนคะ นับเลยค่ะ หนึ่งก็เขียนเลขหนึ่งเสาธงเก่งมากค่ะเด็กๆ ในนี้เด็กกำลังเล่นอยู่นะคะ และก็มีเพื่อนคนหนึ่งร้องไห้นะคะ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ยอมให้เพื่อนๆมาเล่นด้วย แสดงว่าแบบนี้ดีไหมคะไม่ดีเลย เด็กๆไม่เอาแบบอย่างนะคะ ค่ะมาดูด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะระบายสีภาพสิ่งที่เราอ่ะควรปฏิบัติต่อผู้อื่นนะคะ มีอยู่สองภาพนะคะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆนะคะ ชวนกันไปเล่นของเล่นพร้อมๆกันนะคะ แต่อีกภาพหนึ่งนั่งเล่นกันอยู่นะคะ แต่มีเพื่อนคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่เพราะเพื่อนไม่ให้เล่นด้วยกันนะคะ เด็กๆคิดว่าเราอ่ะจะระบายสีภาพไหนนะคะ อันนี้ครูไกด์ให้เด็กๆไปคิดเองนะคะ